กลายเป็นเรื่องชวนงงนะครับเมื่อใบเฟิร์นสุทธิยาเนี่ยนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงหวานนะครับโพสต์ภาพคู่กับอดีตพระดังทิดแย้มวัดไร่ขิงจนทำเอาโซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟเลยนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็ตีความคิดไปไกลจนกลายเป็นประเด็นร้อนในช่วงข้ามคืนโดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลนะครับโดยระบุข้อความว่ามีแฟนเพลงเนี่ยส่งโพสต์นี้มาให้แล้วถามว่าใช่ใบเฟิร์นหรือเปล่าใบเฟิร์นตกใจมากที่เห็นโพสต์นี้ค่ะและบอกแฟนเพลงไปว่าชุดสีเหลืองเนี่ยใช่หนูส่วนอีกสองรูปเนี่ยไม่ใช่หนูจากโพสต์ของท่านนี้เนี่ยทำให้แฟนเพลงเข้าใจผิดและเกิดความเสียหายกับใบเฟิร์นอย่างมากยังไงช่วยชี้แจงหน่อยนะคะว่ามีเจตนาอะไรถึงโพสต์แบบนี้โดยใบเฟิร์นเนี่ยยังได้ชี้แจงต่ออีกว่าเคยเดินทางไปร่วมงานจริงในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดไร่ขิงในฐานะศิลปินลูกทุ่งตัวแทนคนรุ่นใหม่โดยปรากฏตัวในภาพเนี่ยเป็นชุดสีเหลืองเท่านั้นงานนี้แฟนคลับก็ไม่อยู่เฉยนะครับรวมตัวออกโรงเคลียร์แทนนะครับด้วยหลักฐานชัดเจนพร้อมวอนให้หยุดโยงหยุดใส่ร้ายคนที่ตั้งใจทำงานต้องมารับผลกับการโพสต์ภาพมั่วๆมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับสำหรับพี่อุ๊บวิริยะนะครับนักปั้นมือทองอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะครับที่แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวลือว่าตกอับไร้งานทำก็ตามนะครับล่าสุดนะครับพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตชีวิตตัวเองในปัจจุบันนะครับซึ่งพี่อุ๊บก็ตอบว่าไม่ได้หายไปไหนนะมีดราม่าบ้างตกอับบ้างตกทุกข์ได้ยากบ้างก็จริงนะแมวก็ต้องกินสำหรับพี่เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้เจ็ดสิบแล้วร่างกายก็ยังแข็งแรงมีพลังอยู่ยังสามารถทำงานได้ทุกอย่างจ้างหมื่นทำแสนจ้างแสนทำล้านพี่ก็เชื่อนะเคยอยู่สูงสุดและเคยต่ำสุดแล้วเคยมีเงินในบัญชีเป็นล้านเคยมีทองเป็นร้อยบาทแต่ตอนนี้เหลือเงินในบัญชีไม่ถึงร้อยก็เคยหมดมาแล้วไม่กลัวอะไรแล้วเรามีภูมิดีคิดดีทำดีช่วยหมาช่วยแมวช่วยคนก็มาเยอะคงไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้วและนักข่าวก็ได้ถามพี่อุ๊บต่อว่าคือตอนนี้เนี่ยพี่อุ๊บเนี่ยรับงานหมดทุกอย่างเลยเหรอด้านพี่อุ๊บก็ตอบว่ารับหมดจ้านั่งกินข้าวไทยพาณิชย์มาชวนไปดูบอลให้ ห้าพัน ก็ไปมาแล้วถามว่ารับงานเอ็นเหรอใช่สนุกสนุกเจ้าภาพมารับไปร้องเพลงก็ไปมาแล้วเงินน่ะเป็นเงินที่ได้จากความสามารถของเราและทำถูกกฎหมายมันก็สบายใจจริงๆก็มีเว็บติดต่อเข้ามาเยอะนะแต่พี่ไม่เอาพี่กลัวขึ้นหน้าหนึ่งแต่ใจก็อยากได้เงินนะแต่ก็ต้องปล่อยผ่านไปก่อนเพราะเรายังมีสมองมีปัญญามีแขนขาทำทุกอย่างเองได้โหงานนี้พี่อุ๊บก็บอกแล้วนะครับว่ายังมีกำลังกำลังร่างกายแข็งแรงพร้อมรับงานอยู่นะครับจ้างแสนทำล้านนะผู้จัดละครเนี่ยยังไงก็มองพี่อุ๊บไว้นิดนึงนะครับจ้างได้นะครับพี่อุ๊บเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ entertain หนักอยู่นะ